กลับเข้าสู่ Smart News เย็นข่าวลึกในช่วงนี้นะคะ คุณผู้ชมคะหากพูดถึงโอกาสในการแสดงความสามารถของเยาวชนไทย ในตอนนี้นะคะต้องบอกว่ามีหลายเวทีที่ให้การสนับสนุนค่ะรวมไปถึงเด็กไทยที่มีความสามารถแต่ว่าอาจจะมีความบกพร่องทางด้านของร่างกาย ก็ได้รับการสนับสนุนอย่างเท่าเทียมเช่นเดียวกันนะคะดังเช่นของเวทีการประกวดเอกลักษณ์ไทยค่ะที่มีเด็กกลุ่มนี้เข้าร่วมการประกวด เพื่อแสดงความสามารถรวมถึงแสดงความรักต่อวัฒนธรรมประจำชาติ ติดตามจากรายงานค่ะ
อากัปกิริยาท่าทางและการไหว้ เมื่อมีแขกเข้ามาเยี่ยมเยียนถึงบ้าน เป็นหนึ่งในโจทย์บนเวทีประกวดมารยาทไทย ที่เยาวชนผู้บกพร่องทางการได้ยินเหล่านี้ ได้รับโอกาสในการแสดงออกถึงความสามารถเท่าเทียมกับเยาวชนที่มีร่างกายเป็นปกติ โดยเยาวชนกลุ่มนี้เป็นหนึ่งในหกทีมสุดท้ายในรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งแสดงความสามารถจนผ่านเข้ารอบคัดเลือกมาจากการประกวดทั่วประเทศ การแข่งขันครั้งนี้แบ่งเป็นทีม ทีมละสี่คน ขึ้นเวทีการแข่งขันภายใต้โจทย์ของคณะกรรมการที่กำหนดเป็นเหตุการณ์สมมุติให้ โดยจะมีครูผู้ฝึกสอนคอยให้คำอธิบายสื่อสารความหมายภาษามือกับน้องๆ เพื่อให้เข้าใจถึงโจทย์แต่ละข้อ และการไหว้ในแต่ละแบบให้ถูกต้อง น้องๆผู้บกพร่องทางการได้ยินจากโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดอุดรธานี บอกเล่าถึงความภูมิใจที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันมารยาทไทยครั้งนี้ เพราะเวทีนี้ทำให้ได้รู้จักกับเพื่อนใหม่ต่างโรงเรียน และยังได้เห็นการฝึกมารยาทไทยด้วยเทคนิคต่างๆ ซึ่งไม่ว่าผลจะออกมาแพ้หรือชนะ ก็จะนำประสบการณ์ที่ได้ไปฝึกฝนเพื่อพัฒนาตัวเอง เพื่อให้เป็นหนึ่งในกลุ่มคนไทยที่ร่วมอนุรักษ์รูปแบบการไหว้ และอากัปกิริยาที่เป็นเอกลักษณ์แบบไทย ให้ได้รับการสืบทอดต่อไป การประกวดเอกลักษณ์ไทยในปีนี้ เป็นครั้งแรกที่เปิดเวทีให้กับผู้บกพร่องทางการได้ยิน ซึ่งเรียนอยู่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จาก สิบห้า สถาบันทั่วประเทศ โดยผู้ชนะเลิศจะได้เข้ารับพระราชทานถ้วยรางวัล จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พร้อมเงินรางวัล
ในการประกวดไม่เพียงแต่ว่าเราจะประกวดเพื่อหาผู้ชนะเท่านั้นนะครับ ในการประกวดแต่ละครั้งเนี่ยนะฮะเมื่อเสร็จแล้วเราก็จะให้กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่เป็นผู้ตัดสินเนี่ยนะครับให้คำแนะนำน้องๆแล้วก็คุณครูที่พามาเพื่อที่ว่าสิ่งที่อาจจะผิดไปก็จะนำไปปรับปรุงแก้ไข ก็ต้องบอกว่าประเทศไทยเราก็ต้องฝากความหวังนะครับไว้กับเยาวชนเนี่ยนะครับเพื่อที่จะร่วมกันอนุรักษ์เพื่อจะสืบสานในเรื่องของเอกลักษณ์ไทยทั้งมารยาททั้งภาษาไทย
ทุกเวทีของการแข่งขันล้วนแต่เปิดกว้างให้ทุกคนได้มีโอกาสแสดงความสามารถ โดยมีชัยชนะและรางวัลเป็นเป้าหมายหลัก แต่สิ่งสำคัญสำหรับน้องๆ ที่เข้าร่วมเวทีในทุกประเภทการแข่งขันของการประกวดมารยาทไทยครั้งนี้ คือการได้สัมผัสถึงความหมายของวัฒนธรรมไทย รู้จักหน้าที่ของเยาวชนไทย กับการสืบทอดสิ่งที่งดงามเหล่านี้ไว้ และรู้จักนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวัน ให้คุณค่าของเอกลักษณ์ไทยยังคงโดดเด่นอยู่ในสังคมไทย ประกิตชนะสุมนถ่ายภาพ สุชาดาสิริคง True4U รายงาน